ในปรัชญาของพระพุทธศาสนาชีวิตมักถูกเน้น ให้เป็นช่วงเวลาที่ต่อเนื่องกันทุกวัน ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวเลข ในปฏิทิน แต่เป็นโอกาสที่จะฝึกเจริญสติบ่มเพาะความเมตตาและพัฒนาปัญญา วันนี้คือโอกาสใช้ชีวิตให้เต็มที่ เป็นข้อความที่ลึกซึ้ง ซึ่งเตือนเราให้เห็นคุณค่าของปัจจุบัน และใช้ชีวิตอย่างเต็มเปี่ยมไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า การใช้ชีวิตในปัจจุบัน คำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อย่าหวนคืนสู่สิ่งที่ล่วงไปแล้ว อย่าใฝ่ฝันถึงอนาคตอดีตผ่านไปแล้ว อนาคตยังไม่มาถึงมีเพียงปัจจุบันขณะนี้เท่านั้นที่เป็นจริง คำสอนนี้เป็นการเตือนใจเกี่ยวกับการเจริญสติในโลกปัจจุบัน เรามักถูกดึงดูด ไปกับความกังวลในอนาคต หรือความเสียใจในอดีต ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้เราสูญเสียคุณค่าของปัจจุบัน ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวที่เราใช้ชีวิตอยู่จริง ฮ่าฮ่า การใช้ชีวิตในปัจจุบันไม่ได้หมายถึงการละเลยความรับผิดชอบ หรือไม่วางแผนสำหรับอนาคตแต่เป็นการที่เราใส่ใจกับทุกๆช่วงเวลาในแบบที่สมบูรณ์ และเต็มเปี่ยมที่สุด โอกาสในแต่ละวัน ทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมา เราได้รับโอกาสใหม่ที่จะทำสิ่งที่มีความหมาย พระพุทธศาสนามักเน้นถึงความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไปเมื่อเข้าใจความไม่เที่ยงนี้เราจะตระหนักได้ว่าแต่ละวันและแต่ละช่วงเวลาคือของขวัญที่ล้ำค่า หนึ่ง โอกาสในการเรียนรู้ วันนี้คือโอกาสให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อาจเป็นทักษะใหม่ๆ บทเรียนจากความผิดพลาดหรือเรื่องราวที่เปี่ยมด้วยความหมาย สอง โอกาสในการรักและเมตตา อย่าลืมว่าช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับคนที่เรารัก ไม่ใช่สิ่งที่ถาวรวันนี้คือโอกาสที่จะแสดงความรักความห่วงใย และความกตัญญู สาม โอกาสในการทำความดี การช่วยเหลือผู้อื่นการยิ้มให้คนแปลกหน้าหรือการไม่ทำร้ายใครเพียงเล็กน้อยก็เพียงพอที่จะสร้างความหมายให้กับวันของเรา สี่ โอกาสในการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ใช้เวลาในการนั่งสมาธิฟังเสียงลมหาย และตระหนักถึงความมหัศจรรย์ของการมีชีวิตอยู่ในแต่ละลมหายใจ วิธีปฏิบัติเพื่อใช้ชีวิตให้เต็มที่ในวันนี้ เพื่อการใช้ชีวิตให้เต็มเปี่ยม พระพุทธศาสนาได้เสนอการปฏิบัติบางอย่างที่เราสามารถทำได้ในทุกวัน หนึ่ง การเจริญสติในทุกการกระทำ การเจริญสติไม่ใช่เพียงแค่การนั่งสมาธิแต่คือการที่เราใส่ใจกับทุกสิ่ง ที่ทำเมื่อกินอาหารให้กินอย่างมีสติรู้รสชาติทุกคำ เมื่อทำงานให้ทำด้วยความตั้งใจและมุ่งมั่นที่สุด สอง การปล่อยวางจากความทุกข์ พระพุทธศาสนาเน้นถึงการปล่อยวาง ปล่อยวางจากความโกรธความอิจฉา และอารมณ์ลบสิ่งเหล่านี้ ไม่เพียงแต่ทำให้เราเป็นทุกข์แต่ยังขัดขวางไม่ให้เรามีชีวิตที่เต็มเปี่ยม สาม การบ่มเพาะความเมตตา ความเมตตาไม่เพียงแต่เป็นการรักผู้อื่น แต่ยังรวมถึงการรักตัวเองด้วยให้อภัยตัวเองในความผิดพลาดในอดีต และให้โอกาสตัวเองเริ่มต้นใหม่ในทุกๆวัน สี่ การปฏิบัติอุเบกขา อุเบกขาคือการพอใจกับสิ่งที่เรามีและไม่ยึดติดกับความอยากที่เกินพอดี สิ่งนี้ช่วยให้เรามีชีวิตที่เรียบง่ายและสนุกกับความสุขเล็กๆในชีวิต ประโยชน์ของการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ หนึ่ง ความสงบในจิตใจ เมื่อเราใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันและเห็นคุณค่าของทุกช่วงเวลาจิตใจของเราจะลดความกังวลและทุกข์ใจลง สอง การพัฒนาความสัมพันธ์ เมื่อคุณใส่ใจกับปัจจุบันคุณจะรับฟังและเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น ซึ่งจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สาม ความสามารถในการรับมือกับความท้าทาย ผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันมักจะสามารถรับมือกับความยากลำบากได้ดีกว่า เพราะพวกเขาไม่ถูกรบกวน จากความกังวลที่ไม่จำเป็น สี่ สุขภาพที่ดีขึ้น การใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และไม่ให้จิตใจตึงเครียดจะช่วยให้สุขภาพจิตและร่างกายดีขึ้น พระพุทธศาสนาเตือนให้เราตระหนักว่าชีวิตคือชุดของช่วงเวลาที่มีอยู่ในปัจจุบัน วันนี้คือโอกาสใช้ชีวิตให้เต็มที่ ไม่ใช่เพียงแค่คำแนะนำแต่เป็นวิธีที่เราสามารถพบกับความสุขที่แท้จริงได้ทุกวันคือโอกาสให้เราได้เรียนรู้รักและทำความดี เริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ใส่ใจในปัจจุบันและใช้ชีวิตให้เต็มที่เพราะวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่วันหนึ่งในปฏิทิน แต่เป็นโอกาสทั้งหมดที่เรามีเพื่อใช้ชีวิตให้มีความหมายที่สุด วันนี้คือโอกาสใช้ชีวิตให้เต็มที่ มองย้อนดูตัวเองการใคร่ครวญในแต่ละวัน หนึ่งในข้อปฏิบัติสำคัญที่พระพุทธศาสนาเน้นย้ำคือการให้เวลากับการมองย้อนดูตัวเองทุกเช้าที่เริ่มวันใหม่ หรือก่อนเข้านอนให้ตั้งคำถามกับตัวเองว่า วันนี้ฉันได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่แล้วหรือยัง ฉันได้ทำสิ่งใดที่ดีให้ตัวเองและผู้อื่นหรือยัง มีสิ่งใดที่ฉันควรเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงเพื่อให้วันพรุ่งนี้ดีขึ้นหรือไม่ การใคร่ครวญตัวเองไม่ใช่เพื่อวิจารณ์ตัวเองแต่เพื่อให้เราตระหนักถึงการกระทำความคิดและความรู้สึกของเราให้มากขึ้น สิ่งนี้ช่วยให้เราพัฒนาในทุกวันและทุกช่วงเวลา การปฏิบัติสมาธิเพื่อหล่อเลี้ยงจิตใจ ในพระพุทธศาสนาการนั่งสมาธิไม่ใช่เพียงวิธีทำจิตใจให้สงบแต่ยังเป็นหนทางที่นำไปสู่ความตื่นรู้ในแต่ละวันให้ใช้เวลาอย่างน้อย สิบถึงสิบห้า นาทีในการนั่งสมาธิและในช่วงเวลานั้นคุณสามารถ จดจ่ออยู่กับลมหายใจรับรู้ถึงลมหายใจเข้าและออกในแต่ละครั้ง ตระหนักถึงและปล่อยวางความคิดหรือความรู้สึกเชิงลบ ระลึกถึงความกตัญญูและความรักในชีวิต เมื่อฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอจิตใจจะโปร่งใส และคุณจะเห็นคุณค่าของทุกวัน ใช้ชีวิตด้วยความกตัญญู ความกตัญญูเป็นคุณสมบัติที่สูงส่ง ที่ช่วยให้เรามีชีวิตที่สมบูรณ์มากขึ้น จงรู้สึกขอบคุณที่คุณยังได้ตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ ขอบคุณคนที่คุณรักที่ยังอยู่เคียงข้างขอบคุณความยากลำบากที่สอนให้คุณเติบโต การฝึกความกตัญญูสามารถเริ่มได้จากสิ่งเล็กๆ เช่น ขอบคุณที่ได้ทานอาหารมื้ออร่อย ขอบคุณรอยยิ้มที่มีคนมอบให้คุณ ขอบคุณวันที่ได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อรู้สึกกตัญญูหัวใจของคุณจะเบิกบาน และคุณจะพบความสุขในทุกช่วงเวลา ทำสิ่งที่นำมาซึ่งความสุข ชีวิตคือการผสมผสานระหว่างความรับผิดชอบ และความสุขอย่าลืมใช้เวลากับสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขเช่น อ่านหนังสือดีๆเดินเล่นในธรรมชาติ หรือเพียงแค่สนทนากับคนที่คุณรัก สิ่งเล็กๆเหล่านี้คือเครื่องปรุงรสที่ทำให้แต่ละวันมีความหมาย ใช้เวลากับตัวเองฟังเสียงหัวใจของคุณ และทำในสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเต็มอิ่ม ส่งต่อพลังบวก เมื่อคุณใช้ชีวิตอย่างเต็มที่พลังบวกในตัวคุณจะกระจายไปยังผู้คนรอบข้าง โดยอัตโนมัติ คำพูด ให้กำลังใจ การกระทำที่มีเมตตาหรือเพียงแค่การอยู่ตรงนั้นอย่างตั้งใจก็เพียงพอที่จะทำให้วันของคนอื่นสดใสขึ้น พระพุทธศาสนาสอนว่าเทียนหนึ่งเล่มสามารถจุดเทียนอีกนับพันเล่ม โดยไม่สูญเสียเปลวไฟของตัวเอง จงเป็นดั่งเทียนนั้นส่งต่อความรักและพลังบวกให้แก่โลก เชื่อมโยงกับธรรมชาติ ธรรมชาติคือครูผู้ยิ่งใหญ่สอนเราเกี่ยวกับความไม่เที่ยงความงดงาม และความสงบ ใช้เวลาเชื่อมโยงกับธรรมชาติ ฟังเสียงนกมองท้องฟ้าหรือสัมผัสสายลม เมื่อคุณเชื่อมโยงกับธรรมชาติ คุณจะรับรู้ถึงความเล็กน้อยของตัวเองในจักรวาลอันกว้างใหญ่ และนั่นจะช่วยหล่อเลี้ยงความถ่อมตน และความกตัญญูในใจคุณ วันนี้คือโอกาสใช้ชีวิตให้เต็มที่ ไม่ใช่เพียงแค่คำเตือนแต่เป็นปรัชญาในการดำเนินชีวิต จงเห็นคุณค่าของทุกวันเหมือนเป็นของขวัญล้ำค่าใช้ชีวิตอย่างเต็มเปี่ยม ด้วยความกตัญญูความรักและความตื่นรู้ อย่ารอให้วันพรุ่งนี้สมบูรณ์แบบ เพราะตอนนี้ณขณะนี้คุณมีทุกสิ่ง ที่จำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้และคุณจะค้นพบว่าชีวิตไม่ใช่สิ่งที่เคยเกิดขึ้น หรือสิ่งที่จะเกิดขึ้น แต่เป็นสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ในทุกขณะ